เมถุน ต่อไปชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของคนเมถุนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครมีลูกมีหลานที่เกิดชาวราศี เมถุน เป็นคนเมถุน หรือว่ามีแฟนที่เกิดเมถุนก็ แชร์คำทำนายไปให้ฟังกันด้วยนะ บอกต่อแล้วกัน ถ้าจบคำทำนายรายเดือนแล้วเดี๋ยวมา เจาะ ปลีกย่อยเป็นคำทำนายรายวันกันต่อ ถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวนะต้องดูฤกษ์ดูยามด้วย ขออนุญาตตัดไฟให้กับชาวราศีเมถุน ดูว่าดวงจะเป็นยังไง ถ้าใครอยากจะให้ดูดวงเกี่ยวกับ เศรษฐกิจบ้านเมืองก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะครับ ดูว่าดวงประเทศจะเป็นยังไงนะ แต่อันเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องของไกลตัวไป เดี๋ยวเรามาดูดวงของ สิบสองราศีกันก่อน จะรอดหรือไม่รอดนะสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้มีปัญหาอะไรที่ต้อง ใส่ใจเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่าจะราบรื่นเหมือนชาวราศีเมษกันนะ ถ้าใครได้ดูย้อนกลับไปดูดวงของชาวราศีเมษก็บอกว่าเฮงสุดๆนะครับ เฮงจนน่าอิจฉานะครับ อืม ถ้าใครมีเพื่อนที่เกิดชาวราศีเมษก็ เกาะไว้แล้วกัน อาจจะช่วยได้ตอนมีปัญหานะ อ่า ขอให้ชาวราศีเมถุน มีแต่ข่าวดีๆนะครับ ข่าวร้ายๆอย่าอย่ามีเลยแล้วกัน ดูกันนะครับ ถ้าข่าวร้ายก็ดีเหมือนกัน ถ้าเรารู้ข่าวร้ายก็จะได้เอาไว้ หลบหลีกไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ เขาบอกว่า ข่าวสารเนี่ยข่าวสารคือข่าวสารจากอนาคตนะครับ ถ้าเรารู้อนาคตหรือว่าสามารถพยากรณ์ อนาคตได้อย่างแม่นยำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปรับตัวได้ทันเวลาเกิดเหตุ อะไรก็แล้วแต่ มา เริ่มกันเลย ชาวราศีเมถุน อืม ครับ โอ้โห นี่ไพ่ของคนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย หายากขึ้นยากมาก โอ้โห เป็นไง เบิ้ลเลยเนี่ยไพ่ ไพ่เฮงนะเนี่ย ขึ้นยากมากเลยสองไพ่นี้เป็นไพ่เฮงในสำนักของไพ่ยิปซีเลยนะเนี่ย คุณรู้ไหมของราศีเมถุน โอ้โห คุณต้องถูกหวย เชื่อเถอะ อืม ปั๊บ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วครับว่ารางวัลที่หนึ่งจะอยู่กับชาวราศีเมถุนแน่นอนนะ เออ เอาล่ะ ใครมีเพื่อนที่เกิดเมถุนก็ พยายามตีสนิทนิดนึงนะ โอ้มาอีกแล้วครับสำหรับไพ่เด็กถือไม้เท้า Page of Wands นะ ชิปเป็นไง โอ้โห เนี่ย โอ้โห สามใบ นี่คือหนึ่งในสามใบของคนที่คือไพ่ดวงเฮงนะ ไพ่รวย ถ้าไพ่เดอะซันขึ้นมาเป็นไพ่สุดท้ายเนี่ยนะ คุณจะเฮงมาก เดอะซันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อืม เป็น อืม ไพ่ใบไหนจะเรียกขึ้นมือ อืม ลังเลสองใบนี้ ใบนี้ ปั๊บ อืมหืม แม่ ถ้าเกิดได้ไพ่เดอะซันขึ้นมานี่เป็นรางวัลที่หนึ่งแน่นอนถูกแบบพวกแจ็คพอต แต่ว่าถ้าเกิดได้สามไพ่ใบนี้ขึ้นมา หรือสามในสี่ไพ่เฮงขึ้นมาก็อาจจะเป็นรางวัลที่สองก็ได้นะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ เงินแสนเหมือนกันนะ อืม มาดู เอ่อ ต้นเดือน ตุลาคมของชาวราศีเมษกัน ก็อย่างที่บอกไป เนี่ย ไพ่ของคนที่จะถูกหวย ต้นเดือนเนี่ย วันนี้ก็วันที่สิบกว่าแล้วก็ ไปควานหาซื้อเลขเด็ดเอาไว้เลยนะ เลขไหนมีเลขเด็ดสำนักไหนเนี่ยซื้อเอาไว้ หรือว่ามีเลขที่ถูกใจ ฝันเหนือก็ดีเนี่ยซื้อไว้เลยนะ เก็บลอตเตอรี่เอาไว้เลยนะ ไพ่ดวงนี้เป็นไพ่ดวงสองในไพ่เฮงในของเกี่ยวกับไพ่ยิปซีเลย คนที่จะถูกหวยต้องอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดก็ต้องได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะ แต่นี่ได้เบิ้ลไง ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคขึ้นมาด้วย Wheel Wheel of Fortune นะ ซึ่งสองใบนี้สามใบนี้เนี่ยคือจะขึ้นมาในสำรับ คือถ้าเกิดขึ้นมาในพื้นดวงชะตาของใครเนี่ย มีเกณฑ์ที่ถูกหวยรางวัลบ่อย ถูกหวยบ่อย คือมีโชคในเอ่อมีดวงในเรื่องการเสี่ยงโชคของพวกนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ถ้าเป็นอาชีพนักเล่นหุ้นได้สามไพ่ เฮงอย่างนี้ขึ้นมาแบบแบบดวงของชาวราศีเมถุนคือแบบว่า คือมือไม่ตกอ่ะ คือได้กำไรจากการเล่นหุ้นตลอด อ่า เพราะฉะนั้นต้นเดือนแรกนะ คือตอนนี้ยังไม่ถึงวันสิบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นรีบไปหาซื้อหวยไว้ด่วนเลยนะครับ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในโชคดี คนโชคดีที่จะถูก คนไทยที่ถูกแจ็คพอตด้วยก็ได้นะ ชาวราศีเมถุน ต่อมา เป็นไพ่ ถ้วยขึ้นมา ไพ่ถ้วยใบที่หนึ่งเนี่ยใบที่หนึ่งก่อนนี่เป็นสามถ้วยกับสองถ้วย ไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยก็ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์สุดๆคือมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แล้วก็คนรอบตัวก็สมกับเป็นชาวราศีเมถุนนะเป็น เป็นชาวเมถุนเป็นไพ่เป็น ราศีที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับผมคือมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอยู่แล้ว ที่ได้ไพ่สามถ้วยขึ้นมาก็หมายความว่า ช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ ร้อนแรงที่สุด ถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามาคุยหรือว่ามีคน ให้คุยตลอดนะหูดับตับไหม้กันเลยทีเดียว ก็ต้อง มีข่าวดีใช่ไหมของคนโสดแต่ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ต้องให้มันระวังเกี่ยวกับรักซ้อนไพ่ใบนี้เป็นหนึ่งข้อดีคือมีเสน่ห์ข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็คือแง่ลบก็คือ ระวังเกี่ยวกับพวกรักซ้อนพวกรักสามเศร้าไว้ด้วยนะอืม ดวงความรักคือแบบว่าสดใสสนุกสนาน แต่ก็ต้องมีข้อระมัดระวังนิดนึงสำหรับต้นเดือนของชาวราศีเมถุน แล้วก็อีกไพ่ใบหนึ่งนี่ไพ่ของคู่รัก ถ้าคนที่มีแฟนแล้วทะเลาะกันโกรธกันงอนกันเนี่ยก็จะได้กลับ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกัน ถ้าคนโสดจะได้เจอ เนื้อคู่นะ มีโอกาสได้พบรักแท้สำหรับชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่ที่ยังโสดอยู่ อ่า ไพ่ใบสุดท้ายของช่วงต้นเดือน ตุลาของชาวราศี พฤษภก็คือได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการทำงานราบรื่นคือจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทั้งเป็นอาจพนักงานรายเดือนก็จะ ทำงานเข้าหูเข้าตาผู้บริหารหรือว่าเจ้านายหัวหน้าเอ็นดูรักใคร่ถ้าเป็น พวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะ ได้กำไรจากการทำงานจากการลงทุนพวกนักเล่นหุ้นพวกเนี้ย หรือถ้าเกิดเป็นเจ้าของบริษัทพวกเจ้าของโรงงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ค่อนข้างที่จะได้กำไรนะคือไม่มีขาดทุนแน่นอนสำหรับ ไพ่ราชินีไม้เท้าเนี่ยคือไพ่เป็นไพ่ที่เกือบใหญ่ที่สุดละของ ไพ่ในสำรับเกี่ยวกับการงานคือไพ่ดีไพ่เฮงถึงเออยังไม่ใช่ไพ่เฮงนะแต่ว่าเป็นไพ่ที่จะประสบความสำเร็จในในหน้าที่การงาน ถ้าต้องการที่จะเปิดธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ทำได้เลยสำหรับต้นเดือนของชาวราศี เอ่อ เมถุนนะ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างแน่นอน ต่อมา เป็นครึ่งเดือนหลัง final ของชาวราศีตุลอ่าของชาวราศีพฤษภโทษทีได้ได้ไพ่จักรพรรดิขึ้นมา The Emperor คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของพวก นักบริหารพวกถ้าเกิดจะเล่นการเมืองเนี่ยอบต.ปลัด พวกนายกรัฐมนตรีกระทรวงกรมต่างๆเนี่ยต้องได้ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่ เป็นเล่นการเมืองขึ้นนะ ถ้าเกิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาในพื้นดวงชะตานั่นก็หมายความว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนคือถ้าจะทำอะไรคือถ้าเกิดต้องการที่จะเปิดธุรกิจเนี่ยต้นเดือนเนี่ยก็ให้ทำได้เลย ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคือเป้าหมายของคุณเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถทำให้สั่นคลอนได้คือ ไม่มีใครทำให้คุณลังเลใจได้คือตัดสินใจก็ทำเลย เป็นช่วงเวลาที่จิตใจคุณนั้นเข้มแข็งที่สุดละในช่วง ท้ายเดือนของชาวราศีพฤษเอ่อราศีเมษในเดือนตุลาคมนะ ต่อมาเป็นไพ่รายรับอีกใบหนึ่งไพ่สองเหรียญ เข้าซ้ายจ่ายขวา คือแบบว่าจะมีรายรับเข้ามาตลอดมีเข้ามาเรื่อยๆถึงอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ว่าก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆคือถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะมี โอ ที เข้ามาตลอดเข้ามาเรื่อยๆเป็นงานเป็นเงินพิเศษขึ้นมา ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีลูกค้าเข้าร้านตลอดคืออาจจะไม่ได้มารุมทีเดียวมารุมมาตุ้มแต่ก็มีตลอดเป็นไพ่ที่ เอ่อ ถึงจะไม่ได้กำไรแต่ก็ไม่ขาดทุน ถ้าอย่างเบาคือไม่ขาดทุนถ้าเกิดแบบว่าอย่างดีเลยคือได้กำไรสำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ค้าพวก เอ่อรถเข็นต่างๆเกี่ยวกับหรือว่าพวกห้างร้านต่างๆนะถ้าเกิดชาวราศีเมถุนที่เอ่อ ได้ไพ่สองสองเหรียญ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของพวกถ้าเกิดขึ้นในพื้นดวงชะตาเนี่ย ให้ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกพนักงานบริษัทก็จะดี ทำแล้วขึ้น มีโอกาสที่จะ ก้าวหน้าในหน้าที่เอ่อในอาชีพนะต่อมาได้อีกแล้วได้ไพ่เด็ก ถือไม้เท้าเป็นไพ่อยู่ในช่วงโปรงานนะ มีการเริ่มต้นงานอะไรบางอย่างใหม่ๆเกี่ยวกับชาวราศี เมถุน ถ้าเกิดคนที่ตกงานอยู่ก็ให้มองหางานในช่วงท้ายเดือนตุลาคมก็จะได้งานแน่นอน ได้เรียกตัวเข้าไปแบบว่าเริ่มงาน แน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุน อาจจะมีการโยกย้ายสายงานได้ทำงานอะไรใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำงานนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงท้ายเดือนตุลาคมก็ถือว่าเป็นข่าวดีทายในทางที่ดีนะครับเป็นข่าวที่ดีไม่ใช่ว่าข่าวร้ายนะ อ่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำหรับไพ่เด็กถือไม้เท้าและไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่ดวงเฮงนี่ไง ขึ้นมาท้ายเดือน แน่ไม่อาจไม่แน่นะ อาจจะถูกหวยสองรอบก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะคือ ต้นเดือนไงสิบหกวันที่สิบหกกับท้ายเดือนวันที่หนึ่งเนี่ย คือวันที่สิบวันที่หนึ่งเนี่ยคือซื้อหวยติดเอาไว้ก็แล้วกันนะคืออาจจะดวงอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของหวยอาจจะมาในรูปแบบอย่างอื่นก็ได้ อาจจะเป็นดวงเฮงในเรื่องของความรักเนี่ยเจอคู่แท้เจอคนดีนี่ก็ได้หรือว่าดวงในเรื่องของการเงินก็ได้มีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆหรือถูกหวยนะในเรื่องของการเงิน การงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนี่ไง อาจจะได้ถ้าคนตกงานก็จะอาจจะมีดวงเฮงในเรื่องของ การงานคือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเก่า ก็ได้ เป็นงานที่ ถูกใจ ถ้าเกิดในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะหายคืออาจจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพคือไพ่ดวงเฮงเนี่ยเป็นไพ่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวอาจจะเป็นเฮงทุกเรื่อง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคนถูกหวยหรือ คนที่จะ เหมาะกับการเสี่ยงโชคถ้าได้ไพ่ สามใบนี้ก็คือแบบว่าเออมีดวงแบบว่า perfect ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ส่วนใหญ่จะทายหมอดูจะทายเรื่องเกี่ยวกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ คือเนี่ยสามใบขาดแค่ใบเดียวก็คือไพ่ The Sun นะถ้าได้ The Sun เนี่ยคือแจ็คพอตแน่เป็นแจ็คพอตแตกแน่เลยของชาวราศีเมถุนอันแล้วไพ่ใบสุดท้ายไพ่เกี่ยวกับความรักเนี่ยครอบครัวอบอุ่นเนี่ยไพ่ใบนี้ ก็คือจะสมหวังในเรื่องเกี่ยวกับความรัก คือปัญหาเกี่ยวกับความรักเนี่ยเกี่ยวกับครอบครัวก็จะสามารถบริหารจัดการได้ลงตัวคือว่าครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์ราบรื่นดีไม่มีปัญหา เป็นดวงที่ถ้าเกิดคนที่ คือไพ่เนี่ยมัน ต่อเนื่องกันไพ่มันต่อเนื่องกันสามใบเนี่ย ก็อาจจะเจอเนื้อคู่ที่สามารถที่จะอยู่กินจนแก่จนเฒ่าได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้คือว่าอุปสรรคในเรื่องความรักเนี่ยถือว่าไม่มีเลยนะสำหรับชาวราศีเมถุน ก็เป็น ชาวราศีเมถุนก็เป็นนี่ไงเป็นไพ่ประจำตัวพวกชาวราศีเมถุนอยู่แล้วนะสำหรับไพ่ใบนี้ สรุปเลยก็คือ ดวงความรักราบรื่น จะประสบความสำเร็จเจอเนื้อคู่ เจอรักแท้แต่ก็ต้องระวังรักซ้อนด้วยเพราะความมีเสน่ห์ของคุณมันดึงดูดเหลือเกินสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินถือว่าดวงเฮงสุดๆซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ แนะนำเลยนะแล้วก็ การเงินก็จะเข้ามาตลอดเรื่อยๆคือไม่ติดขัด Infinity คือเข้ามาเรื่อยๆคือการเงินก็ราบรื่น การงาน ก็จะประสบความสำเร็จนี่ไพ่ราชินีถือไม้เท้านี่ ก็จะประสบความสำเร็จเจ้านายรัก มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะ สำหรับคนที่ตกงาน อาจจะได้งานใหม่ เป้าหมายของคุณในชีวิตคือชัดเจนแน่วแน่ไม่สั่นคลอนตั้งใจทำมาแล้วทำจริงพูดจริงนะสำหรับไพ่ใบนี้ อ่า ก็ส่วนใหญ่แล้วไม่มีข่าวร้ายเลยสำหรับชาวราศี เมถุน แต่กลับตรงข้ามมีแต่ข่าวดี คือเป็นไพ่เกี่ยวกับโชคทั้งนั้นเลยขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่เป็นราศีหนึ่งในสองราศีที่ ดวงดีประจำเดือนตุลาคมเลยนะ ผมให้เป็นหนึ่งในสองราศีก็คือชาวราศีเมษที่หนึ่งเลยใช่ไหมต่อไปชาวราศีเมถุนนะ คือคู่ขี้มาคู่กันเลยนะสองราศีนี้ ใครที่มีเพื่อนมีแฟนมีพ่อมีแม่เกิดชาวราศีเมถุน ก็เกาะไว้นะครับ <laughs> ไม่มีปัญหาแน่นอน เผื่อถูกลอตเตอรี่เราก็จะได้ได้อานิสงส์นะครับ อ่า ต่อไปเป็นชาวราศี กรกฎ มาดูดวงของชาวราศีกรกฎ